นมัสการครับพอนิดหน่อย
ครับ เจริญพรครับ
มากกวนตั้งแต่ตองวดเลยบาทนี่
ครับ
พอดีมื้อเช้านี่เนาะอันค่า FC เพิ่นมาเอียงก็ใจบุญเปิดดวงเนาะเปิดดวงแล้ว
ค่ะ เปิดดวง
ดวงเสริมดวง
ก็ เปิดดวงเสริมดวง
ค่ะ
แล้วก็ผู้เพิ่นสิมามารักษานำ
ครับ
ครับอาจารย์พระอาจารย์บอกว่าน้อยๆฝันแล้วว่าซั่นฝันต่องวดแล้วว่าซั่น
แม่นครับ
โอ้โอ้แต่ว่าเดี๋ยวขอเล่าย้ำงวดวังหันก่อน
ครับ
หนึ่งเก้านี่ถูกเต็มๆเลยเนาะ
ครับ
ไอในห้องเรียนแม่นบ่ครับ
ครับ
คุณครูสอนนักเรียน
ครับ
มีทั้งนักเรียนหน่อย แต่วันนี้มีนักเรียนเฒ่านั่งป่นอยู่นำผู้หนึ่ง
ครับ
คุณยายแก่ๆ
แม่นครับ
จักวิชาหยังล่ะแต่ว่าคือจังคุณครูพานับเลขเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
อันนี้เล่าสู่ FC มันฟังจากหน่อยแหน่สิบสี่สิบห้าคุณครูนับเลข
ค่ะ
มานี่ให้นักเรียนนับต่อถามนักเรียนหน่อย เด็กน้อยตอบบ่ได้เด็กน้อยปหนึ่งปสองนี่ประมาณนั้นว่าสั่นตัวน้อยๆมานี่นักเรียนเฒ่าเลยตอบขึ้นเก้าสิบเอ็ดเก้าสิบสองว่าสั่น
อืม
แม่นบ่สิบสี่สิบห้าแล้วเก้าสิบเอ็ดเก้าสิบสองโอ้ยคือขำหลายแต่สันนี่มานี่คุณครูยังบอกถูกต้องพะนะ
คุณครูอะไร
คุณครูก็ได้ บอกถูกต้องว่าสั่น
คุณคุณครูก็ปึกคักแต่หัน
ปึกจังไดก็ถือกันตัวหันหนึ่งเก้าแหม
ปริศนาเลย
แต่ว่าก็มาถือกอยู่ แต่ว่าขามแบงค์ท่านก็ว่าถูกต้องสมอ
ปริศนาเนาะ
ปริศนานี่
สิแม่นก็บ่ฮู้ว่าปู่หรือย่าจังไดล่ะเพิ่นมาให้นิมิตเนาะ
ก็สิค่ะอยู่ใน
ครับเพิ่นมาให้นิมิต หลังจากนิดหน่อยกลับมาจากธุดงค์ไปธุดงค์23 วัน
ครับ
นะครับกลับมาฮอดวัดกับฝันดีนะครับ
อืม
อันนี้คือเล่าความงวดที่ผ่านมาสู่ FC เพิ่นฟัง
ครับ
ถ้าเทื่อบางท่านเพิ่นอาจจะบ่ได้ฟัง ว่าเลขนิดหน่อยถือตัวใดเนาะนะแต่ว่าถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี่โอ้ยเอะใจเลยล่ะ สิบสี่สิบห้าแล้วนับต่อเก้าสิบเอ็ดเก้าสิบสองที่ถือได้จังไดแต่คุณครูก็บอกถูกต้อง
ปริศนา
ปริศนาปริศนาเป็นปริศนาหนาคิด
ค่ะ
บาทนี้เอาครับเพราะนิดหน่อยตองวดฝันเมื่อคืนนี่
แม่นครับ
ครับผมฝันว่าจังไดนะบาทนี้
ฝันว่า ไอ้ ครูกำลังเฉลยผลสอบครับ
อยู่ในห้องเรียนไอ้หมองเก่านี่บ่ครับ
แม่นครับ
โอ้บุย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 แสดงว่าฝันต่อเนื่องตัวนี้
แม่นครับ
ต่อจากต่อจากงวดวังหันเลย
ครับ
ลักษณะเก่าบ่ครับ
ครับ
อันนี้จังไดต่อครับบัด
ไอ้ ครูเพิ่นก็ประกาศว่า เลขที่สิบหกนี่ได้หลายกว่าหมู่ได้สามสิบแปด เลขที่สี่สิบสองนี่ ได้สามสิบครับ
ได้ตามสิบคะแนนบ่คะพี่แนน
แม่นครับ
ประกาศอ๋อ
อื
อันนี้เพิ่งประกาศผลสอบบ่ครับ
ม
แม่นครับ
โอ้
เลขที่สิบหกได้หลายกว่าหมู่
เลขที่สิบหกได้หลายกว่าหมู่
แม่นครับ
ได้สามสิบแปด
แม่นครับ
เลขที่
สี่สิบสอง
เลขที่สี่สิบสอง
ได้สามสิบ
ได้สามสิบ
แม่นครับ
อืมพิจารณาอีกแล้ว
ปริศนาอีกแล้วดิ
ค่ะงวดนี้
แต่ว่าเป็นปริศนาตัวเลขคือเก่า
ค่ะ
แต่ว่าอันที่มันหนาเหลือเสือเลยคือ ฝันคือ
คือเก่า
ฝันข่ายเก่าเนาะ
ค่ะ
ต่อเนื่องอยู่
ฝันก็หนังนี่บ่
ฝันคือหนัง เป็นตอนตอนๆ
อืม
เป็นซีรีส์
ค่ะ
ตอนนี้คือเฉลยผลสอบแม่นบ่
น่าจะ
เฉลยผลสอบมาค่ะพี่เน่น
ตอนนี้เฉลยผลสอบ
แม่นครับ
ไอ้เอียงก็อ่า
อืม
บอกคะแนนบอกคะแนน
ค่ะบอกคะแนนหมายเลขที่สิบหกนี่
บอกคะแนน
ได้สามสิบแปดคะแนนนั่นสิบ่ค่ะ
แม่นครับ
อ๋อ
แต่ว่าคนบอกว่าหมายเลขที่สิบหกนี้ได้หลายกว่าหมู่เด้
ได้หลายกว่าหมู่
อืม
ก็คือสามสิบแปดนี่มันได้สามสิบเลยสี่สิบสอง
ได้สามสิบแปด เลขที่สี่สิบสองได้สามสิบคะแนน
ค่ะ
อืมยังจังไดเนาะบาดนี้
หนึ่งหกสามแปดสี่สอง
ได้หลายกว่าหมู่เลขที่สิบหกได้หลายคะแนนกว่าหมู่ได้สามสิบแปดคะแนน
ค่ะบ่แม่นย้ำอันนี้บ่สิบหกกับสามสิบแปดนี่บ่
ช่างว่า
เนาะ
แล้วก็เลขที่สี่สิบสองได้สามสิบ
ค่ะ
บอกว่าแมนถ้าเพิ่นบอกแต่เลขที่สิบหกได้สามสิบแปดซื่อๆนี่ก็สิมีแค่สองอันหนึ่งดิ
แม่น อันนี้ได้หลายกว่าหมู่
อืมแล้วก็บอกว่าได้หลายกว่าหมู่เนาะ
อืม
อืมเอาลืมเลย <laughs> บัดนี้จังใดต่อครับบัดนี้เพิ่นเพิ่นเว้าจังใดต่ออีกหลังจากนั้นแล้ว
เพิ่นก็บ่ได้ว่าจั่งใด
โอ้ได้ยินเสียงพ่อเณรบ่เนาะ <laughs> ให้ว่าคุณครูนี่ มาประกาศผลสอบบอกนักเรียนซื่อๆบ่ครับ
แม่นครับ
เท่านั้น
แม่นครับ
แล้วก็บ่ได้ว่าหยังต่ออีก
ครับ
อื
ฝันคือเก่าเลยจุดปุ๊ดคือบังหันเลยแป๊บเดียวแค่นั้นดิแต่ว่าอันที่น่าอัศจรรย์ใจนี่คือ
ม
เป็นฝันต่อกัน
ค่ะ
ทั้งๆที่ฝันคนละงวดคนละคืนเด้ ใจบุญเออใจบุญเคยเป็นบ่ฝันคืนนี้ฝันฮอดนี่แล้วมาฝันต่อนี่ไหม
อันนี้มาต่องวดเลย อืม
เคยบ่
บ่ค่ะ
ตอนนี้ที่เห็นนี่คือเห็นแต่อาจารย์ไข่เท่านั้น
แล้วอาจารย์ไข่แล้วก็มาพี่เณรนี่แหม
ครับ แมน
เนาะ
แมน
มันเป็นลูกศิษย์อาจารย์ค่ะ
อยู่คนละหม่องอยู่คนละหม่อง
อ๋อ
อืม แต่ว่าอยากจะถามอยู่ดิว่า อยากจะถามความคิดเห็นอยู่ แต่ว่าก่อนหน้านั้นพ่อเณรก็เคยบอกไว้ว่าบ่รู้จักในเรื่องของส่วนตัวเลข อาจสิถามว่าเน้นตัวใดสิเป็นบนเป็นล่างเนี่ย เพิ่นบอกว่าอย่าถามเถาะว่าซั่น
แม่นค่ะ ให้ไปก็ถูกโลดเว้ามานี่ติ
อืมให้จับเอาแต่ในความฝันนี่แหละเล่าความฝันสู่ฟัง
ค่ะ
มานี่อยากจะถาม ถ้าเกิดที่อ่าพอเน้นเห็นตัวเลขแล้วเนาะครับเนาะเลขที่สิบหกได้สามสิบแปดคะแนนอ่าได้สามสิบแปดนะครับได้หลายกว่าหมู่ได้สามสิบแปดเลขที่สี่สิบสองได้สามสิบมักตัวใดครับมา
อืม
เอาแบบขึ้นมักจังสิแหม
อืม สามสิบแปด
สามสิบแปด
มักสามสิบแปด
แม่นครับ
ว่าได้หลายกว่าหมู่เด้
เออ แม่นอีหลีสามสิบแปดได้หลายกว่าหมู่
เนาะอันว่าซั่น เลขที่สิบหกได้จ้ะได้หลายกว่าหมู่
อืม มักสามสิบแปด
แม่นครับ
วงกลมเลยบ่
อ๋อเอาจับเอาใจความได้หลายกว่าหมู่
ชอบส่วนตัวเนาะได้หลายกว่าหมู่
วงเลยสัตตัวสัน
สามสิบแปดได้หลายกว่าหมู่
แต่ว่าก็อย่าลืมเด้เลขที่สิบหกเด้
ค่ะเลขที่สิบหก
ครับ
นี่ก็เป็นตัวรองบ่
ครับ อืม เอาจังไดกะ อันนี้ก็คือเป็น เป็นตองวดเนาะ
ครับ
นะครับ แต่ว่าหลังจากนี้ไปสิมีความเคลื่อนไหวแบบใดจังใดอ่าพอเน้นน้อยเนี่ยสิมีฝันต่ออีกบ่เฮาก็จังจังคอยรอติดตาม
ค่ะ
ครับ
ครับ แต่ว่าถ้าโดยปกติแล้วเท่าที่ผ่านๆมาเนี่ย เท่าที่ ที่เคยเข้ามา งวดหนึ่งเต็มที่มีฝันสองรอบ
มีต่องวดกับโค้งสุดท้ายแม่นบ่ค่ะ
ประประประมาณนั้นครับ บางเทื่ออาจจะกลางๆ
อืม อืม
แต่ว่าบ่เคยเกินสองเทื่อ
ค่ะ
ครับบ่เคยเกินสองเทื่อแต่ว่าฝันต่องวดนี่มักจะแม่น
แม่น แม่นค่ะ
แต่ว่าให้ว่าเป็นเกือบซุหม้องฝันต่องวดแม่นบาดนี้เจ็ดนาที <laughs> บ่ทันได้พอที่นี่
อันที่ถาม
เมื่อกี้เขามา เห็นอ่าพ่อนิดหน่อยกำลังเฮ็ดอิหยังก่อนเหยียบ
ครับ เหยียบ เหยียบไฟครับ
เหยียบไฟบ่
เหยียบไฟ
แม่นครับ
อ๋อก็อีกเป็นอีกผู้หนึ่งที่อยู่ใน เป็นคน อ่า เขาสิเอิ้นอิหยังล่ะเป็นคนซอยรักษาญาติโยมแม่นบ่
แม่นแม่นครับ
อันนี้คือพระอาจารย์เพิ่นเพิ่นสอนมาแม่นบ่ครับเพิ่นสอน
แม่นครับ
อื
แต่ว่าน่าอัศจรรย์เดะ
ม
อั่น เอากระทะมาค้างไว้เนาะ บ่แม่นกระทะอิหยังเกาะรึ
คานรถไถ
อันอายอยู่นี่แหมค่ะ พี่เณรเหยียบนี่คือบ่ร้อนนี่แหม
ครับ เอาเอาเอาค้างไฟไว้เนาะเผาให้มันร้อน
แม่นค่ะ
แม่นครับ
แล้วก็เหยียบไอ้น้ำมันก่อนเนาะ
แม่นครับ
น้ำมันสมุนไพรบ่เพิ่นเอิ้นมันอิหยังแหน่สมุนไพร108บ่ครับ
ค่ะ
มันสิมีว่านไพล ใบบักขามส้ม
ครับ
น้ำมันงา
อื
ว่านไฟ
ม ให้ว่าเอามาผัดโขกเอามาคลุกเคล้าแล้วก็ผสมกับน้ำมัน
แม่น แม่นครับ
บาดนี้ก็เอาพานรถไถมาขางไฟร้อนๆ
แม่นครับ
เฮาก็เหยียบน้ำมันก่อน เหยียบสมุนไพร
แม่นครับ ครับ
แล้วก็เหยียบอันร้อนๆก่อน
ครับ
บาดนี้ได้อุณหภูมิแล้วปุ๊บก็ไปเหยียบ ไอ้ตรงกดจุดตรงเส้นบ่ครับ
แม่นครับ
อืมโอ้แต่ว่าเห็นแล้ว โอ้บ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะ
ครับ
แต่ว่าก็เป็นนาเป็นที่น่าอัศจรรย์อีกคือเก่าผู้เพิ่นมาแต่ทางไกลมาถึงนี่ย่างบ่ได้
อืมอ๋อ คุณแม่มาจากไส ลม
คุณคุณแม่ลมศักดิ์คุณแม่ลมศักดิ์นี่เพิ่นเพิ่นเดินได้อยู่เด้แต่ว่าขาใครขาบวมแต่ว่าหั้งย่างยากมื้อเช้านี่มาพ้อกันเพิ่นฟ้าวย่างไปหาย่างริ้วๆๆๆไปบ่ฮู้ว่าคนที่มาจากลมสักเพราะว่ามื้อก่อนเนี่ยเพิ่นโทรถามทาง
ค่ะ
เพิ่นมาคนเดียว นั่งรถประจำทางมาแล้วก็เหมาวินมอไซค์จากอุดร
ค่ะ
มาฮอด วัดป่าช้าจอมศรี
ค่ะ
ให้ว่ามันใกล้ๆนะโอ้ยเพิ่นก็ถือว่าใจเอาแต่ว่า สมแต่เพิ่นดันด้นมาอีหลี
แม่นค่ะ
แล่นก็ได้มื้อเช้านี่ จนงึด
ดีใจหลายว่าซั้นค่ะ
ดีใจหลายฟ้าวย่างมาหา
ดีใจแรง
ครับเอาแต่ว่าก็ดีใจนำเพิ่นเนาะ
ครับ
เอาในส่วนของพ่อเณรน้อยก็โอ้จังมันเป็นบุญเป็นกุศลเนาะ
ครับ
รักษาให้ผู้เพิ่นเจ็บผู้เพิ่นป่วยก็อันนี้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งก็ได้ ที่เฮ็ดให้เฮามี มีบุญมีบารมี ก็เลยฝันแม่นตัวบัด
ค่ะ แม่นค่ะ
แต่ว่าก่อนหน้านี้พ่อเณรน้อยก็เป็นอีกผู้หนึงอยู่ดอกกระสั้นที่บ่ได้ชื่อว่าเณรน้อยมหัศจรรย์ฝันเป็นออก
มหัศจรรย์ ค่ะ
นะครับ เพราะว่าฝันนี่ให้ว่า โอ้เคยติดต่อกันสามงวดนะครับ ติดต่อกันสามงวดหลุดไปงวดหนึ่งก็มาเข้าอีกนะครับ แต่ว่าบ่ได้ลงแนวทางของพ่อเณรน้อยมาช่วงที่ออกธุดงค์
ค่ะ
ครับ ช่วงที่ออกธุดงค์นะครับ เราก็เพิ่งจะมาลงก่อนหวยออกเมื่อกี้มืองวดที่ผ่านมากับเขา9119 เต็มๆเนาะ
ครับ
เอาจังไดมื้อนี้ก็สั่นกะสิรบกวนพ่อเณรน้อยซ้ำนี่ล่ะ
ครับ
พ่อเณรน้อยเว้าบ่เก่ง
ค่ะ
แอดก็หมดแนวสิเว้าต่อแล้ว เอาขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณครับ
ครับ